ตอนไหนคะกลางวันดีใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะใครมีความเชื่ออะไรก็พิมพ์ขึ้นมาได้ค่ะครบปีนักษัตรกันหรือยังคะ พอพูดถึงปีนักษัตรนะคะก็จะรู้เลยใช่ไหมคะว่าพวกเราอะค่ะอายุอานามกันที่เท่าไหร่ใช่ไหมครูกระแตเกิด ปีมะเสงก็ตอนนี้ก็อายุ44จะย่างเข้า45แล้วค่ะ ปีนี้44เต็ม คนโดยส่วนใหญ่อายุ40 up 30 up อย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้เรื่องของปีนักษัตรกันนะคะ แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ก็เขาจะไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องของปีนักษัตรของปีการเกิดของตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะพี่ปทุมนะคะยินดีต้อนรับค่ะแต่ละท่านได้ไลฟ์สดแล้วนะคะการไลฟ์สดเป็นอย่างไรกันบ้างคะมาพิมพ์ทักทายกันได้ค่ะการไลฟ์สดครูกระแตยิ่งบอกว่ายิ่งเราไลฟ์สดเรายิ่งส่งคุณค่าให้กับผู้คนได้มากขึ้นอย่างน้อยก็ให้กำลังใจกันและกันอย่างน้อยก็ให้อาชีพซึ่งกันและกันนะคะหลายคนเข้ามาเกี่ยวก้อย ได้ปุ่มไลฟ์สดจากการที่เกี่ยวก้อยเป็น ผู้ติดตามกันและกันค่ะแม่น้ำเพนบอกว่าแม่น้ำเพนไม่มีมดลูกตั้งแต่ปี57ค่ะเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ของครูกระแตน่าจะก่อนนะคะน่าจะก่อนค่ะ เพราะว่าผ่าตัดเมื่อเป็น10 ปีแล้วค่ะเอาก้อนเนื้อออกแล้วเอามดลูกออกอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่กล้าไลฟ์ใช่ไหมคะ พี่โกวิทบอกว่ายังไม่กล้าไลฟ์ใช่ไหมคะ พี่โกวิทยังไม่กล้าไลฟ์สามารถไลฟ์สดได้นะคะ ของพี่โกวิททำธุรกิจส่วนตัวทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย สามารถพิมพ์แนะนำเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็บอร์ดบริหารวิสตอมครูแอลก็เข้ามาในไลฟ์สดของครูกระแตสามารถพิมพ์ทักทายนะคะครูกระแตจะอ่านโปรไฟล์ก่อนนะคะบางคนยังไม่ได้พิมพ์นะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่มดแมวครูกระแตชิงไลฟ์สดก่อนแม่มดแมวนะเดี๋ยว 18 นาฬิกาแม่มดแมวสาวสกลนครก็จะไลฟ์สดโดยปกติถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ไปวัดไม่ทำบุญ แม่มดแมวก็จะไลฟ์ตรงเวลา 18 นาฬิกานะคะแต่ครูกระแตเป็นแม่ทัพแม่ทีมใหญ่ก็แม่ทีมก็จะไม่ไลฟ์ชนกับลูกๆค่ะให้ลูกๆไลฟ์ก่อนนะคะครูกระแตก็จะมาไลฟ์ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงค่ะครูกระแตไลฟ์สดไม่ถึงชั่วโมงนะคะใครมีอะไรถามขึ้นมาได้พอไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมง อัปโหลดลง ช่อง YouTube ได้อัปโหลดลง Facebook ได้ก็สามารถติดตามได้ค่ะแล้วครูก็ตัดคลิปสั้นๆในช่อง TikTok ได้ก็ไปย้อนดูได้นะคะไปฟังไปเก็บเขาเรียกว่าเก็บคีย์นะคะไปเก็บคีย์ค่ะ มีก้อน ที่ อ๋อ นะคะคล้ายๆกันเลยค่ะ ถึงบอกว่าศีลเสมอจึงมาเจอกันคนเราถ้าบุญไม่สัมพันธ์คงไม่มาเจอกันใช่ไหมคะไม่มาเจอกันไม่มีเรื่องราวคล้ายๆกันก็คงจะไม่มาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ มีสายเลือดของคนไทยนะคะไม่รู้ว่าสายเลือดต่อสายเลือดใครต่อ อะไรมากมายถึงได้มาเจอกัน ปู่ เขาเรียกปู่ย่าตายายนะคะบรรพบุรุษของเราอาจจะรู้จักกันมากมายนะสวัสดีค่ะพี่กัญญานะคะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับนะคะแม่มดออนไลน์รับทั้งพ่อมดและแม่มดนะคะ ยินดีต้อนรับใช่ค่ะใช่ค่ะพี่น้ำเพนนะคะขอบคุณมากค่ะเราได้มาเจอกันนะคะของครูกระแตก็จะ บอกได้เลยค่ะคือผลิตภัณฑ์ของครูกระแตก็จะเป็นเรื่องของ สายบุญสูตรเจนะคะผลิตภัณฑ์ของเราเป็นกาแฟเจโกโก้เจแล้วก็ไฟเบอร์เจก็จะเน้นเรื่องให้สุขภาพกับผู้คนค่ะอาชีพของครูกระแตก็คือ เป็นลูกสาวชาวนานะคะครูกระแตไม่ได้จบเภสัชไม่ได้จบหมอไม่ได้จบพยาบาลนะคะแต่ครูกระแตอยู่บริษัทยามาก่อนประมาณ14ปีค่ะ เกี่ยวกับเริ่มต้นจากยาธาตุน้ำขิงตาดาวนะคะ เนี่ยค่ะ คือมันชีวิตมันเหมือนถูกอะไรมานะคะมันถูกกำหนดมาให้เป็นแบบนี้ค่ะ ให้ได้มาสอนนะครู กระแตได้มาเป็นครูสอนออนไลน์แบบนี้ค่ะเมื่อก่อนนะคะครูจะได้เรียนนะคะครูรู้นะคะครูรู้ทายาทครูได้เรื่องของครูทายาทแต่ไม่ได้มาแต่ครูปฏิเสธไม่เอาครูทายาท ได้เขาเรียกว่าได้สิทธิ์อะค่ะได้เป็นครูทายาทแต่ครูไม่เอาครูทายาทใช่ไหมคะ แล้วก็ได้โควต้าครูอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าครูลุงของครูกระแตเป็นครูเขาบอกว่าเฮ้ยอย่ามาเป็นครูเลยเป็นครูแล้วแบบไม่รวยอ่ะไม่ได้ดูถูกอาชีพครูนะคะแต่ว่าคือครู ลุงก็แนะนำไปเนาะก็อยากให้หลานมีอนาคตแบบมีรายได้ที่ดีกว่าการกินเงินเดือนประจำอย่างเงี้ยค่ะอาชีพครูมั่นคงรับราชการก็คือมั่นคงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของเพดานทางการเงินใช่ไหมคะ